ตอนที่ ห้า ของซีรี่ส์ Dark ชุด หัวใจผมยกให้คุณ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ เวลานานเท่าไหร่ไม่รู้ หลังชายหนุ่มเดินออกไปจากห้อง เธอก็เอาแต่นั่งเหม่อลอย มองเพดานสลับกับฝาผนัง ทำอย่างกับมันคือภาพที่พึงยึดเหนี่ยวจิตใจสุดท้าย ชีวิตหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อ คงมีแต่เรคาโดเท่านั้นที่รู้ เอมิเลียตาบวมแดง ค่อยถดร่างบางออกจากเตียง เดินไปล้างหน้าทำตัวให้ปกติ เมื่อความตกใจนั้นเริ่มจางลง เธอรู้ว่ายังไงเธอก็ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงอะไรได้ และเหมือนจะไม่มีวันนั้นเลยด้วย นาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืน เสียงฝีเท้าที่ดังตึกตึกตึกทำเธอสะดุ้งตื่น หญิงสาวผุดตัวลุกขึ้นนั่ง หลังหลับไปสักพัก เธอเดินไปที่หน้าต่าง ค่อยๆแง้มมันออก พลางใช้สายตาก้มลงไปดู ชายชุดดำนับสิบวิ่งกันจ้าละหวั่นเต็มไปหมด หนึ่งในนั้นมีลูแคน และตามออกมาด้วยร่างของเรกาโดครูซัสที่โผล่ออกมาจากตึก เสมือนเช็คความเรียบร้อย เธอรีบหลบในจังหวะเขาเงยหน้าขึ้นมา หญิงสาวขมวดคิ้วครุ่นคิด เพราะก่อนหน้านี้เธอเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นกล่องหรือรังอะไรสักอย่างถูกลำเลียงพาขึ้นรถ ทำไมต้องทำกันลับๆล่อๆตอนเที่ยงคืน ดวงตาคู่เรียวโผล่ออกไปแอบมองอีกครั้ง หลังได้ยินเสียงรถออกไปพร้อมเสียงความวุ่นวาย โดยที่เธอเองไม่ทันสังเกตว่ามีคนบางคนดูเธออยู่ เขาเงยหน้าขึ้นมา ยืนในที่เดิม ใช้สายตาคมกริบจ้องมองไม่วางตา กว่าที่เอมิเลียจะทันเห็นและหลบสายตานั้นทัน ก็สายเกินไปเสียแล้ว หัวใจของเธอกลับมาเต้นแรงอีกครั้ง หลังเห็นว่าเรกาโดเดินเข้ามาในตึก ใช่ เขามุ่งจะเอาเรื่องเธอ ในจังหวะหญิงสาวยืนตัวแข็งทื่อกำลังครุ่นคิดจะทำยังไงดี กว่าหล่อนจะมีสติขึ้นมา ก็หลังจากค้นพบว่า ณ เวลานั้นมือเผลอไปล็อกประตูแล้ว และลากโต๊ะไปค้ำยันเอาไว้เรียบร้อย ก่อนจะรีบกระโจนขึ้นเตียง นั่งมองการสั่นสะเทือนของลูกบิดประตู เอมิเลียเปิด หล่อนภาวนาในใจอย่าให้เขาพังประตูเข้ามา ลมหายใจเข้าออกอย่างรุนแรง บ่งบอกถึงความกลัวหนัก เอมิเลียกระวนกระวายเบิกตาโพลงทุกครั้งที่มีเสียงเรียก ก่อนจะเงียบไปหลายสิบนาที หล่อนพ่นลมหายใจโล่งอก ล้มตัวลงนอนต่อ เตรียมใจที่จะต้องถูกทำโทษในวันพรุ่งนี้ ในขณะหญิงสาวไม่มีทางรู้เลยว่า เสียงที่เงียบลงไปนั้น ไม่ได้หมายความว่าเขานั้นจะเดินกลับไป หรือละความพยายามไม่ควรใจเธออีก เขายังคงยืนอยู่หลังบานประตู เพียงแค่หยุดการกระทำตัวเองเท่านั้น เรกาโดยิ้มกริ่มที่มุมปาก รู้สึกสะใจสุดๆ ที่สามารถแกล้งเธอให้กลัวได้ ก่อนจะเดินกลับไปจริงๆ ก็ตอนเห็นว่าหญิงสาวเงียบไป และเขาเองก็เสียเวลายืนอยู่ตรงนั้นมากพอแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น เอมิเลียถูกปลุกตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ ในขณะที่ไม่ใช่เวลาตื่นของเธอ และเธอเองก็เพิ่งจะนอนหลับสนิทก็ตอนเช้ามืดนี่เอง เวลานี้หกโมงตรงมันเช้าเกินไป แต่เธอขัดใจไม่ได้ เพราะนี่คือคำบัญชาของเจ้าของบ้าน หญิงสาวสลัดผ้าห่มไปเปิด โดยไม่แสดงอาการงัวเงียให้ซีอาร์เห็นสักนิด แม้ตอนนี้ผลของการนอนน้อย แทบจะทำให้เธอล้มทั้งยืนก็ตาม เธอเลือกที่จะทำตามอย่างเงียบๆ หนูขอเวลาแต่งตัวแค่สิบนาทีนะคะ หล่อนรีบบอกซีอาร์และรู้ดีกับสาเหตุที่ถูกเรียกพบกระทันหัน สิบนาทีผ่านไป หญิงสาวทำธุระส่วนตัวเสร็จ หล่อนเดินห่อไหล่ตามหลังสาวใช้ประจำตัวที่เดินนำหน้า เพื่อมาพบเจ้าของบ้านหนุ่มในห้องทำงาน แน่นอน นับว่านี่คือคนแปลกหน้าคนแรกที่เธอเกรงกลัวที่สุด กลัวรูปร่างที่กำยำ กลัวเสียงทุ้มยามตะคอก กลัวการถูกซักไซ้ถามเสียจนมุม และที่สำคัญกลัวแววตาสีทมิฬลึกลับนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้น เข้ามา บานประตูค่อยๆถูกแง้ม ก่อนใบหน้าจิ้มลิ้มจะโผล่เข้าไป เรกาโดวางปากกาลงบนแฟ้ม จงใจมองเธอ เอมิเลียเม้มปากสนิท พลางหันไปปิดประตู เมื่อคืนทำไมไม่เปิดประตูให้ฉัน ชายหนุ่มถามเสียงเรียบ ไม่รอให้เธอหันมา หญิงสาวสะดุ้งยิ้มเจื่อนก่อนก้มหน้างุด ก็มันดึกแล้วนี่ค่ะ เอมิเลียตอบเสียงเรียบกลับไปเช่นกัน ทำเรกาโดที่มองอยู่เลิกคิ้วขึ้น ขำท่าทางของเธอในใจ ดึกแล้ว แล้วยังไง หลังจากนั้นคือความเงียบ เอมิเลียไม่มีคำตอบ เพราะเธอไม่กล้าที่จะพูดความจริงในใจออกมา จึงเลือกที่จะเงียบ ก้มหน้าสลดเหมือนเดิม ซึ่งแน่นอนนี่เป็นการกระทำที่เขาไม่ชอบเอาเสียเลย เขาถือว่าเธอกำลังเล่นสงครามประสาทกับเขา สรุปเลือกที่จะเงียบ ดวงตาเข้มจ้องมองหญิงสาวนิ่ง เธอคิดว่าความเงียบมันช่วยเธอได้งั้นเหรอ เอมิเลียเลือกที่จะนิ่งไม่ตอบใดๆ คราวนี้ถึงขั้นทำเรกาโดผุดลุก ในขณะเอมิเลียขมวดคิ้วเตรียมจะร้องไห้อีกครั้ง สร้างความรำคาญใจเขาไม่หยุดหย่อน ทำไมถึงไม่เปิดประตูให้ฉัน เขาย้ำคำถามเดิมและพยายามข่มอารมณ์ ส่วนเธอก็ยังคงนิ่งเฉยก่อนจะสะดุ้งโหยง ฉันถาม เธอต้องตอบ คำถามนั้นดังขึ้นพร้อมกับเสียงตบโต๊ะที่ดังสนั่น หนูไม่ไว้ใจคุณค่ะ เอมิเลียเผลอโพล่งไปด้วยความตกใจ เออเออ เมื่อนึกขึ้นได้ก็ก้มหน้าลงอีกครั้ง ในขณะเรกาโดแอบลอบยิ้ม ก่อนจะเปลี่ยนสีหน้ากลับไปขรึมเหมือนเดิม แสร้งทำเป็นโกรธ เมื่อเธอช้อนตาขึ้นมามอง ค่ะ ขอโทษค่ะ คือหนู ไปไปกับฉัน เขาปรีมากระชากแขนของเธอฉุดลากออกไปข้างนอก ไม่เปิดโอกาสให้เธอได้พูด ไปไปไปไหนคะ เอมิเลียถูกเขาพามาที่รถ ก่อนเขาจะพารถออกพุ่งทะยานชนิดที่เธอต้องจิกมือเข้าหากัน วินาทีนี้ได้แต่นั่งภาวนาอย่าได้เสียหลักไปประสานงากับใครเข้า ในขณะเดาอารมณ์ผู้ชายคนข้างๆไม่ถูก แค่เธอพูดประโยคนั้นนะเหรอถึงกับโมโหกันขนาดนี้เชียว จะพาไปไหนคะ เอมิเลียเผลอถาม หลังทนไม่ไหวต่อความกลัว เธอหลับตาปี๋ไม่กล้ามองถนนข้างหน้า ซึ่งเปรียบเสมือนทางไปนรกที่สุดในตอนนี้ เรกาโดเบือนสายตามามองตามเสียงเพียงแวบเดียว ก่อนเหยียดริมฝีปาก ตอบคำถามเธอแข่งกับลม ถึงก็รู้เองละนา เอมิเลียจึงเลือกที่จะเงียบ และคงต้องฝากชีวิตไว้กับเขา ในขณะใจท่องบทสวดมนต์ขอพรจากพระเจ้านึกถึงสิ่งดีๆที่เธอเคยสร้างมา จนกระทั่งถึงที่หมาย เขาเหยียบเบรกจนหล่อนหัวคะมำ ลงสิ เขาหันหน้ามาหาคนหลับตาปี๋ด้วยความกลัว เฮ้อ หล่อนลืมตาผ่อนความโล่งออกมาเสียงดังจนเขานึกขำ ถ้าเมาไปอ้วกไกลๆรถฉัน เรกาโดชี้ไปทางฟุตบาทติดกับสนามหญ้าเขียวขจี ซึ่งไถเตียนโล่งมองสบายตา หญิงสาวมองตามพลางคว่ำปาก หนูแค่กลัว ในขณะเขาแสร้งตำหนิทำท่ารำคาญ ทั้งที่ในใจนั้นขำขัน ลงมา เขาสั่งเสียงเข้ม เมื่อเธอลงมา อาการแรกที่เกิดขึ้นกับเธอคือภาพตรงหน้าพร่ามัวไปหมด เธอยืนนิ่งรอให้ความมึนนั้นหายไป พลางสลัดศีรษะแรงๆหวังทำลายความตื้อในหู ท่ามกลางความงงของเรกาโด เขาขมวดคิ้ว หนู เดี๋ยวค่ะ ที่นี่ที่ไหนคะ ร้านตัดชุดไง เป็นอะไรของเธอ ชายหนุ่มขมวดคิ้วสงสัย แต่เธอไม่ตอบ กลับเดินเซก่อนจะล้มลงทั้งยืน โชคดีที่ร่างยังไม่ทันถึงพื้น เพราะท่อนแขนครูซัดมารับไว้ซะก่อน บ้าจริง ไหนบอกว่าไม่เมา หนู หนูเป็นหอบค่ะ เธอยังคงตอบโต้ได้ แต่นั่นก็คงฝืนเต็มทีในขณะชายหนุ่มหัวเสียทำอะไรไม่ถูก แล้วต้องทำยังไง หนูมียาดมแต่ให้พี่ซีอาร์ไปแล้ว ซึ่งคำตอบนั้นยิ่งทำให้เขาหัวเสียเข้าไปใหญ่ ครูซัดตัดสินใจอุ้มเธอเข้าร้าน ในนั้นมีแอร์อย่างน้อยอาจจะช่วยเธอได้บ้าง ท่ามกลางความสนใจของคนสัญจร ก่อนวางร่างบางลงบนโซฟา ในขณะไดอาน่าเร่งฝีเท้าเข้ามาหา คุณเรกาโด ใครเป็นอะไรคะ ไดอาน่า คุณมาพอดีเลย มียาดมไหม สายตาคมสีน้ำตาลเข้มชำเลืองมองข้ามแผ่นหลังเขา เมื่อเห็นว่าเป็นสาวน้อยหน้าตาจิ้มลิ้ม แต่แปลกหน้า จึงขมวดคิ้วเป็นปม ใครกัน หล่อนเอ่ยถามขึ้น เพราะหล่อนรู้จักหมดทั้งเคลที่และมิเชลยกเว้นคนนี้ อย่าเพิ่งถามน่า เธอเป็นหอบ ก่อนไดอาน่าจะหลบตามามองเด็กในร้านพลางพยักหน้า ไม่นานพวกหล่อนกลับมาพร้อมกับยาดมและผ้าเย็น โครซัสถอยหลังออกมายืนดูหลีกให้พนักงานได้จัดการแทน เพราะงานปฐมพยาบาลแบบนี้เขาไม่ถนัดแน่ ถ้าเป็นงานแหวกกระสุนผ่าตัดสดๆแบบนี้พอได้อยู่ เอมิเลียลืมตาขึ้นเล็กน้อยก่อนปิดลงไปใหม่ เธอเริ่มหายใจสะดวกขึ้นก็ตอนกลิ่นยาดมโชยเข้าไปในโพรงจมูก ไม่นานจึงถอนหายใจเฮือก ยันตัวเองให้นั่งพิงพนักอิงได้ ก่อนเปิดเปลือกตาขึ้นอีกครั้ง เพ่งเล็งภาพตรงหน้าจนกระทั่งชัดเจนขึ้น ภาพแรกที่เห็นคือเรกาโดกำลังกอดอกมองเธออยู่ ดวงตาสีทมิฬนิ่งไม่วางตา ส่วนอีกคนข้างๆคือคนแปลกหน้า เธอจึงไม่กล้ามอง เลือกที่จะหลุบตาลง หนูดีขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณ หญิงสาวเอ่ยเสียงเบา ไดอาน่าละสายตาจากหญิงสาว มองเขาเพื่อเอาคำตอบ เรกาโดยักไหล่ เหยียดริมฝีปาก ไม่เต็มใจตอบนัก น้องสาวผมมั้ง ฮึ ไดอาน่าเลิกคิ้วสูง ฝากคุณจัดการด้วยแล้วกัน ยายนี่มีแต่ชุดผ้าคีริ้ว ก่อนจะผลักประตูไปยืนหน้าร้านแถวๆจุดบริการให้สูบบุหรี่ เผลอทำให้เอมิเลียหันมอง เธอเม้มปากแน่น เริ่มรู้สึกกดดัน พลางสะดุ้งโหยง เพราะถูกมือเย็นแตะที่ท่อนแขน โอ้ ฉันขอโทษ ฉันแค่สะกิด ไม่ไม่เป็นไรค่ะ เอมิเลียหันไปยิ้มเจื่อนก่อนจะชะงักเมื่อเห็นหน้าเต็มสองตา และพบว่าหล่อนสวยมาก ฉัน ไดอาน่า เธอชื่ออะไร เอมิเลียค่ะ โอเค เอมิเลีย มาเถอะจ้ะ วัดตัวกัน แขนเรียวสวยเป็นกล้ามเนื้อบ่งบอกถึงการออกกำลังกายสม่ำเสมอ ถูกเจ้าของยกมาตรงหน้าเธอ เอมิเลียยังคงมองนิ่ง ไดอาน่าจึงยิ้มกว้างอย่างเป็นมิตร บุ้ยปากไปทางเรกาโดซึ่งยืนหันหลังคุยโทรศัพท์ในขณะริมฝีปากนั้นกำลังพ่นควันบุหรี่ เชื่อฉันสิ อย่าทำให้เขาหงุดหงิด ไดอาน่ากล่าวพร้อมขยิบตาให้ แน่นอนแลดูเธอมีแรงลุกขึ้นตามตั้งแต่ตอนนั้น ร่างสูงสง่ายืนคุยโทรศัพท์อยู่นานสองนานด้วยเรื่องสำคัญ หลังเวเรโนโทรมาแจ้งข่าวที่เขาได้รับจากสายลับว่า แก๊งคู่แข่งได้มีการส่งออกสินค้าเข้าสู่ตลาดมืด ซึ่งเป็นการเหยียบจมูกพวกเขา ใครบอกมึง สีหน้าเขาตึงเครียดยิ่งขึ้น ไอเว คำตอบของอีกฝั่ง ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ ครูซัดยิ้มมุมปาก ถือว่าสำเร็จไปขั้นหนึ่ง แล้วไอ้พวกทรยศนี้ล่ะวะ มึงจะทำไง เวเรโนขอความเห็นในขณะที่ครูซัดกำลังครุ่นคิด พร้อมกับพ่นควันบุหรี่ไปด้วย เดี๋ยวกูเข้าไปเองดีกว่า ครูซัดตอบกลับก่อนจะขยี้บุหรี่แล้วทิ้งมันลงถัง ได้ งั้นกูจะนัดคนที่เหลือ มารอมึง อีกนานไหมวะ ได้ข่าวว่าช่วงนี้กระเตงเด็ก เวเรโนแซวมาตามสาย ตลกละ ชายหนุ่มแค่นหัวเราะ เออ รอไม่นาน เดี๋ยวกูเข้าไปละ พูดจบครูซัดกดวางสาย ยืนผ่อนคลายความเครียดอยู่อึดใจหนึ่งจึงจะเดินขึ้นรถไป ครับนาย เสียงรับจากปลายสาย ลูแคนช่วยมาตาม location นี้ที ครูซัดสั่งลูกน้องคนสนิท เขาทิ้งน้องสาวกำมะลอไว้ในร้าน โดยให้ลูกน้องมาสานต่อ ทางด้านของเอมิเลียและไดอาน่าหลังวัดตัวเสร็จ ดีไซเนอร์อย่างหล่อนก็ทำการร่างโครงคร่าวๆทันที หล่อน plan จะตัดทุนให้เอมิเลียหลายๆชุด มีทั้งชุดลำลองและชุดออกงาน ก่อนจะพากันเดินออกมาเพื่อตกลงราคากับเรคาโด แต่เวลานี้ไม่มีเขายืนอยู่ตรงนี้เสียแล้ว อ้าว ไปไหนแล้วล่ะ ในขณะที่เอมิเลียแอบชะเง้อคอมองหา สลับกับมองไดอาน่าที่โทรติดต่อเขาไปด้วย แต่เหมือนจะติดต่อไม่ได้ เหลวไหลจริงๆ ทำไมถึงทิ้งกันแบบนี้นะ ไดอาน่าวุ่นวายหัวเสียแทนเอมิเลีย กว่าทั้งคู่จะกระจ่างได้ต้องรอให้ลูแคนเดินเข้ามา ไดอาน่าลดโทรศัพท์ลงก่อน กว่าทั้งคู่จะกระจ่างได้ต้องรอให้ลูแคนเดินเข้ามา ไดอาน่าลดโทรศัพท์ลงถอนหายใจพรืด ส่วนเอมิเลียนั่งตัวตรงสีหน้าบ่งบอกให้รู้ว่าเธอนั้นโล่งใจสุดๆ เขาคงมีงานด่วนนะ ไดอาน่าหันมายิ้มเจื่อนพลางเดินไปเขียนบิลเพื่อฝากลูแคนให้เขา นายท่านสั่งตัดชุดใหม่ให้คุณหนูหรอครับ ลูแคนเลิกคิ้วถามผ่านกระจกไปยังคนที่นั่งเบาะหลัง หลังจากทั้งคู่ขึ้นมานั่งในรถเรียบร้อยแล้ว หญิงสาวถอนใจยาวไม่ตอบเสียทีเดียว ลูแคนจึงร้อนตัว ผมไม่มีเจตนาอยากจะยุ่งเรื่องของเจ้านายหรอกครับ แต่ก็แปลกใจ เพราะขนาดนายหญิง เออ คุณมิเชล นายท่านยังไม่เคยทำขนาดนี้เลย แค่จะบอกว่าท่านคงเอ็นดูคุณหนูมาก คำพูดนั้นทำให้เอมิเลียละสายตาจากกระจกข้างมายิ้มอ่อน ไม่ใช่หรอกค่ะ เขาแค่ต้องการจะรับผิดชอบแทนน้องสาวเขาเท่านั้น คุณลูแคนมาก็ดีแล้วค่ะ อย่าเพิ่งพาหนูกลับบ้านได้ไหมคะ ครับ บริการเลิกคิ้วสูงทำหน้าสงสัย พาหนูไปหาที่หายใจหน่อย บริการนิ่ง เขาจะยังไงกับคำขอร้องของสาวน้อย เหมือนเดิมค่ะ สัญญาจะไม่ให้คุณเดือดร้อน สุดท้ายเขาก็ต้องยอมเธอ ลูแคนพาเธอมาไม่ไกลมาก แต่ก็ไม่ใกล้จนเกินไป เขาจอดรถชิดไหล่ทาง ปล่อยร่างบางให้ยืนรับลมอยู่บริเวณดินยื่นที่สูงราวตึกสิบชั้น ข้างล่างคือทะเล น้ำสีครามนิ่งสงบไร้คลื่น แสงแดดจากดวงอาทิตย์กระทบผิวน้ำเสมือนมีกากเพชรติดอยู่ระยิบระยับ ธรรมชาติสามารถช่วยให้หญิงสาวผ่อนคลายได้จริงๆ เขาคิดเช่นนั้น ส่วนเจ้าตัวไม่ได้ไปกับเธอ การดูแลไม่จำเป็นต้องไปยืนใกล้กันจนให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัด เขายืนพิงประตู หันหน้าไปฝั่งเธอ มองไกลอยู่ตรงนี้ก็เกินพอแล้ว วินาทีนี้คือวินาทีชาร์จพลังลมหายใจของเอมิเลีย ทำไมเขาจะไม่รู้ หญิงสาวกางแขนออกกว้าง แหงนหน้าขึ้นเปิดรับลมปะทะอย่างเต็มที่ ทำลูแคนที่มองอยู่ขมวดคิ้วก่อนแค่นหัวเราะ เขาขำขันในท่าทีของหญิงสาว ช่างน่าเอ็นดูเสียเหลือเกิน ผ่านไปนานหลายนาที ลูแคนยกข้อมือดูนาฬิกา เพราะมีงานต่อ สลับกับเอมิเลียที่มีท่าทีว่าไม่พอใจเพียงเท่านี้ เขาจึงตัดสินใจเดินไปยืนข้างๆ หวังให้เธอเห็น ยุติความผ่อนคลายที่มีตอนนี้ไปก่อน แต่ผิดความคาดหมายหญิงสาวชวนเขาคุยเฉยเลย ไม่อยากรู้ทะเลจะสวยแบบนี้นะคะ สวยกว่าในรูปเสียอีก เอมิเลียยิ้มกว้างมองไปยังท้องทะเลตรงหน้า หืม ลูแคนชะงัก กลืนคำเชิญชวนคำนั้นกลับลงคอ หันไปขมวดคิ้วกับเธอ คุณลูแคนคงไม่เชื่อว่าหนูเห็นทะเลครั้งนี้เป็นครั้งแรก เพราะคุณลูแคนนะคะ ขอบคุณนะคะ รู้สึกดีกว่าเดิมเยอะเลย ครับ วันหลังคุณลูแคนพาหนูมาอีกนะคะ กล้ามหัวใจชายหนุ่มกระตุก หลังคำขอนั้นมาพร้อมกับฝ่ามือเล็ก อุ่นและเนียนนุ่ม สอดเข้ากับฝ่ามือใหญ่สาก เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อบ่งบอกถึงการจับของหนักมาช่ำชอง นะคะ คุณลูแคน หล่อนส่งรอยยิ้มละมุน ส่วนเขาแสร้งนิ่งขรึมเพราะทำตัวไม่ถูก ได้ครับ ถ้ามีโอกาส กลางดึกคืนนั้น เอมิเลียกึ่งหลับกึ่งตื่น กล้ามเนื้อบางส่วนกระตุกมากกว่าหนึ่งครั้ง จะบอกว่าความเครียดสะสมเธอก็เป็นไปได้ และครั้งที่สาม ซึ่งเธอปฏิญาณกับตัวเองไว้ว่าจะไม่ให้ซ้ำรอยเดิมอีก เพราะเธอจะกินยานอนหลับ กลับมีแสงไฟจากหน้ารถเล็ดลอดผ่านช่องลมหน้าต่างเข้ามา พร้อมเสียงเบรกกระชากล้อ แน่นอน หญิงสาวไม่เคยปล่อยให้เรื่องอยากรู้ค้างคาใจ จึงเดินไปแง้มบานหน้าต่างอย่างเบามือ พอให้ลูกตาโผล่ เรกาโดเปลี่ยนฝีเท้ามาเหยียบเบรกกระทันหัน หลังมีหญิงร่างบางมายืนขวางไว้ มิเชลใช้จังหวะรถชะลอช้ารอประตูเหล็กเปิด หวังถลาเอาตัวเองเข้าไปขวาง หล่อนอ้าแขนกว้าง หากมันจะพลาดจนชนร่างกระเด็นคงต้องยอม เรกาโดกดแตรอย่างหัวเสีย เขาสบถคำหยาบก่อนลงจากรถ เดินขมวดคิ้วเข้าไปหาหวังจะจัดการกับมิเชลสตั้ง แต่กลับถูกหล่อนถลาเข้ามาหาแทน โดยใช้แรงทั้งหมดที่มีไว้ที่วงแขนรวบรัดร่างหนาถึกแน่น เสมือนชาตินี้จะไม่มีทางให้หลุดหนีไปไหน บอกฉันสิคะ ว่าคำนั้นมันไม่จริง หล่อนฟูมฟายอย่างคนขาดสติ ไร้ความละอายท่ามกลางการถูกมองของการ์ดที่ยืนอยู่ ซึ่งต่างจากชายหนุ่มที่ตอนนี้เพิ่มความหงุดหงิด จนเส้นความอดทนขาดสะบั้น คุณเป็นบ้าไปแล้วหรือไงมิเชล เขาตะคอกเสียงดังลั่น ใช่ ฉันบ้า บ้าเพราะถูกไอ้หน้าโหดอย่างคุณบอกเลิกไง ได้โปรดที่รัก อย่าทำกับฉันแบบนี้ ในขณะมิเชลพร่ำเพ้อขอความเป็นธรรม ส่วนครูซัสเองพยายามดึงมือปลาหมึกของหล่อนออก เวลานี้นอกเหนือจากลูกน้องที่มองอยู่นั้น ยังมีสาวน้อยคนหนึ่งยืนแอบมองอยู่ที่อีกมุมหนึ่งด้วย นิ้วเรียวแตะที่ริมฝีปากบ่งบอกให้รู้ถึงความระทึกใจต่อเหตุการณ์ตรงหน้า เอมิเลียอึ้งไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้ในเวลานี้ และนั่นก็ยิ่งทำให้เธออคติกับครูซัสมากไปอีกทวีคูณ คุณบ้า ไอ้ยักษ์ ชิ เธอเบ้ปากดึงบานหน้าต่างปิดเข้าหากรอบวงกบตามเดิม ก่อนเดินขึ้นเตียงไม่คิดจะสนใจอีก วันแรกของการไปมหาวิทยาลัย เอมิเลียตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์คราวนั้นต้องซ้ำรอยอีก เธอแต่งตัวด้วยชุดที่มิดชิด พร้อมโค้ทสีน้ำตาลอ่อนหนึ่งตัว แน่นอนมันเป็นเสื้อตัวเดียวกับที่เรกาโดซื้อให้ และไม่ได้ถูกฉีกขาด นอกจากไม่สายให้ใครต้องเดือดร้อนแล้ว เหมือนโชคจะเข้าข้างเธอเมื่อเปิดประตูออกมาเจอลูแคนยืนคอยอยู่ เขาก้มหัวให้ก่อนจะยักคิ้วเป็นการทักทาย นายท่านให้ผมไปส่งคุณหนูครับ อ้อ หล่อนเลิกคิ้ว เป็นอันว่าเข้าใจ ปนทึ่งสุดๆ ไม่คิดว่าวันนี้จะเป็นวันผ่อนคลายครั้งแรกนับตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ ส่วนคำถามที่เกิดขึ้นในหัวหญิงสาว คือ ทำไมเขาถึงไม่ไปส่งเอง กลับให้ลูกน้องไปส่งแทน ทั้งๆที่วันนี้เป็นวันมอบตัวของเธอ ซึ่งสมควรอย่างยิ่งต่อผู้ปกครองที่จะต้องไปรับรู้และทำความรู้จักกับอาจารย์ประจำคลาสเรียนของนักศึกษา หล่อนผ่อนลมหายใจอย่างแรง คำตอบนั้นอยู่เบื้องหน้า หลังจากหญิงสาวหลุดพ้นประตูออกมา และไม่ต้องเดาให้เสียเวลา เพราะในโรงรถที่เรียงรายไปด้วยรถหรูหลายคัน มันมีซุปเปอร์คาร์คันหนึ่ง ซึ่งมีเจ้าของเป็นผู้หญิงจอดอยู่ ใช่แล้ว เมื่อคืนเขาคงดีกันแล้ว และหล่อนคงจะค้างที่นี่ เอมิเลียชะงักฝีเท้าแค่เพียงอึดใจเท่านั้น ก่อนเธอจะเดินต่อไม่สนใจจะรับรู้เรื่องส่วนตัวของใคร ส่วนเขาเรกาโดชายหนุ่มผู้เป็นที่หมายตาของสาวน้อยสาวใหญ่และแม่ม่ายในวงการไฮโซเหลือคณานับ บัดนี้เขากำลังนั่งดูดบุหรี่อยู่ที่ระเบียงแอบมองเด็กสาวซึ่งเดินตรงไปขึ้นรถ โดยมีลูกน้องเป็นคนขับตามคำบัญชา ภาพนั้นสะท้อนใจเขาเสมือนเดจาวูกับคำว่า กากีที่พ่อของเขามักพ่นออกมาให้ฟัง เรคาโดผ่อนควันบุหรี่เป็นครั้งสุดท้าย วางไว้บนที่เขี่ยทั้งที่ยังไม่หมด หลังซุปเปอร์คาร์คันดำนั้นแล่นลับไป เขาหมุนตัวเดินโทงๆเข้ามาทิ้งตัวลงบนเตียง โดยไม่สนใจว่าความสะเทือนของมันจะทำให้หญิงสาวซึ่งหลับไหลอยู่ข้างหลังจะตื่นหรือเปล่า มิเชลสลึมสลืองัวเงียคลี่เปลือกตาขึ้นถอนใจเฮือก หล่อนเกลียดที่สุดหากใครมากวนใจขณะกำลังหลับสนิททว่าเช้านี้คงต้องยกเว้นเขาคนนี้ที่ไม่รู้ไปกินรังแตนมาจากที่ไหน บุหรี่ไม่ถูกปากหรอคะ ร่างบางสวยเทียบเท่านางแบบเปลือยเปล่ายันตัวขึ้นพิงหัวเตียงปลายผ้านวมหลุดลงไปทั้งผืนเผยเห็นหน้าอกหน้าใจให้เรกาโดเห็นพร้อมรอยยิ้มยั่วยวนฉบับสาวเซ็กซี่หวังยั่วให้เขานั้นสนใจ หุบปากแต่กลับถูกชายหนุ่มหงุดหงิดใส่กัดฟันกรอดดันตัวหล่อนออกห่างแต่มิเชลหากลัวไม่หล่อนมีความเชื่ออารมณ์นี้ในที่แบบนี้ยังสามารถเอาเขาอยู่ได้ อะไรอีกล่ะคะฉันว่าพักนี้อารมณ์คุณเปลี่ยนบ่อยไปนะคะครูซตึงเครียดไปก็ไม่ดีผ่อนคลายหน่อยดีไหมคะ หล่อนใช้อกอวบยุ่นกดแนบชิดแผ่นหลังริมฝีปากประทับจูบบนหัวไหล่แกร่งและเหมือนจะได้ผลเมื่อเขาหันกลับมาเผชิญหน้าใช้อุ้งมือใหญ่บีบคอระหงหล่อนในทีแรกก่อนจะเลื่อนไปกุมท้ายทอยแล้วดึงเข้ามาฉกฉวยริมฝีปากบางรวดเร็วโดยที่หล่อนตั้งท่าคอยอยู่แล้ว ความรุนแรงของมันคลุ้งไปด้วยกลิ่นคาวเลือดยามถอดออกซึ่งโทสะที่มักจะมาลงในเซ็กทุกครั้งของเรกาโดอาจจะดูเหมือนป่าเถื่อน แต่สำหรับมิเชลแล้วหล่อนกลับมองว่าเขานั้นกำลังหลงใหลในตัวเอง ตกเย็นหลังหมดคลาสในขณะที่รอรูแคนมารับเอมิเลียใช้เวลาอยู่กับกองหนังสือตรงหน้าเมื่อถึงเวลาที่จะต้องลงไปรอข้างล่างเธอจึงเก็บข้าวของทั้งหมดที่เรี่ยราดอยู่บนโต๊ะเข้ากระเป๋า ขอยืมไปอ่านต่อที่บ้านได้ไหมคะ นึกเสียดายถ้าอ่านเรื่องนี้ไม่จบเพราะมันเป็นแนวที่เธอโปรดปรานและค่อนข้างจะหายากพอสมควรหลังบรรณารักษ์พยักหน้าเด็กสาวจึงจิกยิ้มจนตาหยีทันทีขอบคุณนะคะจะเอามาคืนให้เร็วที่สุดค่ะ ความดีใจทำให้หล่อนวิ่งออกมาอย่างร่าเริงผ่านห้องมาหลายห้องและผู้คนอีกมากมายจนกระทั่งขาเรียวต้องหยุดชะงัก เมื่อสายตาคู่หวานปะทะกับคนนี้และแน่นอนจะให้หมุนตัวกลับคงไม่ทันเขาเห็นเธอวิ่งมาแต่ไกล เห็นก่อนจะลงบันได และตั้งแต่ห้องสมุดเลยด้วยซ้ำ ไปไหนมาทำไมต้องให้ฉันยืนรอนาน ขอโทษค่ะ อ่านหนังสือเพลินไปหน่อย หนูคิดว่าคุณลูแคนจะมารับเสียอีก ประโยคทิ้งท้ายก่อนหญิงสาวจะก้มหน้างุด เปลี่ยนปรับสภาพความร่าเริงก่อนหน้าเป็นความอึดอัดแทบไม่ทันเลยทีเดียว ครูซัสขมวดคิ้วถึงคำนั้นจะเบาหวิวแต่เพราะระยะที่มันใกล้จนเขาได้ยิน เกี่ยวอะไรกับลูกน้องฉัน เปล่าค่ะ ก็เมื่อเช้าเขามาส่ง หญิงสาวยังคงก้มหน้าตอบ เธอตอบไม่ตรงคำถาม ไม่ตรงคำถามตรงไหนคะ ก็เมื่อเช้าเขามาส่ง ตอนเย็นก็น่าจะเป็นเขามารับ ไม่ถูกหรอคะ เอมิเลียลากเสียงคำสุดท้าย ก่อนจะหุบปากทันควัน เพิ่งนึกได้ว่าเธอพูดมากเกินไปแล้ว ในขณะเรคาโดลอบขำในคราวแรก ก่อนจะแสร้งกลบเกลื่อนในคราวหลัง เมื่อสังเกตเห็นว่าเธอเริ่มเป็นตัวของตัวเองขึ้นมา ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับฉัน ฉันคือคนสั่ง เขาทำเสียงให้ขรึมกว่าเดิม ส่วนเธอพยักหน้างึกๆ เป็นอันว่าเข้าใจ โอเค ก่อนจะเดินก้มหน้างุดตามหลังเขาไปติดๆ เมื่อเขาพูดจบหมุนตัวเดินไปที่รถโดยไม่เชื้อเชิญเธอสักคำ เราจะไปไหนกันคะ เอมิเลียถ่างตากว้างชำเลืองหันมาหาเรคาโดหลังจากขึ้นมานั่งเบาะหลัง และพบว่าคนขับนั้นไม่ใช่ลูแคนจึงรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย ทำไม รีบเหรอ ใช่ รีบและมากด้วย อยากกลับไปอ่านหนังสือต่อ เธออยากตอบแบบนั้นใจจะขาด ได้แต่กลืนน้ำลาย เปล่าค่ะ หล่อนรีบปฏิเสธ พลางหันไปมองกระจก ฉันจะพาไปทานข้าว หญิงสาวหันขวับกลับมาใหม่ คิดไม่ถึงว่าจะได้ยินคำนี้ ร้านอาหารสุดหรูกับคนอีโก้สุดหรูคงเข้ากัน เอมิเลียไม่เคยเป็นตัวของตัวเองเลยสักครั้งที่อยู่กับเขา คงจะใช่อย่างที่เขาเคยรับปากไว้พร้อมคำหยาบที่พ่นออกมาด้วย เขาจะไปหาความหมายของคำคำนั้น และวิธีดูแลเธอให้ดีที่สุดที่เขาไม่เคยรู้จัก วันนี้คงเอามาใช้แล้ว หากแต่พลาดไปนิดกับจุดประสงค์ที่เขาทำนั้นเพื่ออะไร และเพราะอะไรถึงไม่ถามเธอก่อน แน่นอนคนที่ออกคำสั่งใช้ชีวิตเยี่ยงราชาอย่างเขานะเหรอ แท้จริงแล้วผู้หญิงตรงหน้าเธอชอบอะไร นี่ไม่ได้เรียกว่าใส่ใจ แต่มันคือการมัดมือชก เพราะเขาเข้าไม่ถึง อิ่มแล้วเหรอ ครูซัดเลิกคิ้วขึ้น หลังเอมิเลียรวบช้อนส้อมวางลง แล้วดื่มน้ำตาม หญิงสาวพยักหน้าแสร้งทำเป็นมองอย่างอื่น ค่ะ ในขณะที่เขากินต่อ ท่าทางเสมือนหิว อาหารยิ่งถูกปากเมื่อได้ร่วมโต๊ะกับเธอ ต่างกับหญิงสาวที่ตัวเกร็งหามีความสุขไม่ยามอยู่ใกล้เขา ในจังหวะที่เขาเคี้ยวสเต็กชิ้นใหญ่คำโต เอมิเลียฆ่าเวลาโดยการอ่านหนังสือแทน ความสุขเธอคือการได้อ่านไอ้เจ้านี่แค่นี้น่ะเหรอ เขาสังเกตจากแววตาตอนเธอเปิด มันช่างแตกต่างกับตอนที่มองหน้าเขาลิบลับ ใช่ค่ะ มันคือเพื่อนของหนู เธอปิดกลับเหมือนเดิม กระชับวงแขนแน่น เม้มปากเป็นเส้นตรง เกิดความกังวลขึ้นมา หากตอนเปิดหนังสือเมื่อครู่ เป็นการเสียมารยาททำเขาหงุดหงิด แล้วเขามาฉีกหนังสือเธอ จะทำยังไง มันคงคุ้มไม่เท่าเสีย แต่ผิดคาดจากที่หล่อนคิด อ่านต่อสิ ฉันไม่ได้ว่าอะไร เขาผายมือที่ถือช้อนเชื้อเชิญ ตั้งใจกินข้าวตรงหน้า ไม่ได้ใส่ใจกับเธอสักนิด แถมไม่ได้บังคับให้เธอกินต่อ แม้จะเห็นทนโท่ว่าเธอกินข้าวเข้าไปแค่ไม่กี่คำ ต่างกับลูแคนที่เอาแต่บังคับให้เธอกิน ตามใจทุกอย่าง ส่วนเขาหากจะขออะไรเหมือนขอลูแคน เขาคงไม่ให้ ดึกสงัดกว่าจะกลับมาถึงคฤหาสน์ เท่ากับเวลาที่เอามาใช้อ่านหนังสือเสียไปด้วยมื้ออาหาร ถึงในยามนั้นเขาจะอนุญาตแต่การอ่านที่ถูกจ้องมองโดยคนตรงหน้าไม่วางตา มันก็อ่านไม่เข้าใจอยู่ดี หากแววตาที่ได้รับมายามเธอเผลอช้อนตามอง มันคือแววตาที่แปลกใหม่ ทำไมการกระทำเมื่อคืนก่อน ถึงได้แตกต่างจากคืนนี้ เฮ้อ คุณเรกาโดเป็นคนแบบไหนกันแน่นะ หญิงสาวถามตัวเองในขณะถูสบู่เหลวเล่นจนฟองฟูฟ่องไปทั่วสรีระ จบ